โอเค ตอนนี้มี รถนำเที่ยวนะฮะ เป็น royal blossom นะฮะ ขบวน เก้าสองสามเนี่ย ไปเขื่อนป่าสัก เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับขบวนเก้าสองสามนะ อันนี้เดาไว้ก่อนเพราะว่า ผมผ่านในแล้ว มันเป็นตู้แดงเนี่ย ก็เราคิดว่าเป็น royal blossom นะ ถ่ายไว้ก่อน ถ่ายไว้ก่อน ไฟแสง ไม่ใช่ ไฟหน้าอัดแสงสว่างก็ โห มาแล้วนะครับผม ก็เข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาใกล้เรื่อยๆ ก็สงสารนี่ เป็นรถนำเที่ยวนะ ไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะ ต้นทางก็กรุงเทพ ทำโดยบริษัท คิว เอส วาย นะครับผม คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์สี่ ใช่ royal blossom จริงๆด้วย ที่พนักงานเขาบอกว่าเป็นตู้แดงๆ ซึ่งจะผ่าน สถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับ กับ ของขบวน ของขบวน ดูครับ ท้ายขบวนสวยๆ สวยทั้งนั้น ซึ่งขบวนเก้าสองสามนี้ไม่จอดชุมทางบ้านภาชีนะครับผม ไม่จอดสถานี ไม่จอดสถานีชุมทางบ้านภาชีนะ ก็ขบวนรถท่องเที่ยวขบวนนี้ครับ เก้าสองสามนี่ ขอให้ ขอให้ท่องเที่ยวสะดวกนะครับผม สะดวกสบาย ที่เขื่อนป่าสักนะครับผม เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะ มันก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม